สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องเครื่องอัดฟางมือสองนะครับ จากทางร้านลุงหงานะครับวันนี้นะครับพามาชมเครื่องอัดฟาง นะครับ ที่เพิ่งลงมาใหม่ คันนี้เป็น อ่าแมสซี่นะครับแมสซี่หนึ่งสองสี่ป้ายเหลืองนะครับ ดูสภาพนะครับอย่างคร่าวๆนะครับถ้าใครอยากเจอตัวจริงนะครับก็ให้เข้ามาชมที่ร้านเราได้นะครับ ที่ตั้งของร้านนะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเส้นสุรินทร์สังขะกมที่สิบเก้าบ้านตะเคราะห์นะครับ มีเพียงสาขาเดียวเท่านั้นนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ คันนี้นะครับดูสภาพนะครับไม่มีผุไม่มีตามดนะครับ เอกลักษณ์นะครับของแมสซี่นะครับถ้าเป็นป้ายเหลืองนะครับจะสังเกตว่าตรงบล็อกหลังนะครับสามารถ ถอดออกได้นะครับอันนี้คือวิธีการสังเกตนะครับ วันนี้นะครับวันที่ แปดกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับมีเครื่องอัดฟางมาลงห้าคันนะครับ มีแมสซี่นะครับสามคันอินเตอร์อีกสองคันนะครับ อ่าส่วนคันนี้นะครับเป็นอินเตอร์นะครับสี่สี่ห้านะครับ ใครที่สนใจอินเตอร์นะครับสี่สี่ห้านะครับก็ เข้ามาชมที่ร้านเราได้นะครับ อันนี้คือสภาพนะครับยังไม่ได้เก็บงานนะครับ เครื่องทุกคันนะครับไม่เคยใช้งานในไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะเครื่องจากทางร้านนะครับก็จะเป็นเครื่องนำเข้าจากต่างประเทศอย่างเดียวนะครับ อินเตอร์สี่สี่ห้านะครับหลายคนนะครับเอาไปใช้นะครับบอกว่าใช้ดีนะครับสำหรับอินเตอร์สี่สี่ห้า แล้วก็ มีจำนวนมาน้อยด้วยนะครับ คันนี้ก็เป็น อ่าแมสซี่เหมือนกันนะครับแมสซี่หนึ่งสองสี่ป้ายเหลืองนะครับ อ่ามาดูสภาพกันนะครับ คันนี้แมสซี่ป้ายเหลืองนะครับ ที่เป็นแคนาดานะครับแคนาดา สังเกตแบบง่ายๆเลยครับดูที่กาดนะครับสังเกตง่ายๆครับดูที่กาด นะครับกาดจะไม่มีร่องนะครับ อ่ะอันนี้แผ่นเพจนะครับ ก็จะปักไว้เลยนะครับว่า Made in Canada นะครับ ถ้าใครดูมาดูการแล้วไม่ชัวร์นะครับก็ดูที่เพจได้นะครับ ว่าเป็น Made in อะไรนะครับ อ่ะดูชุดหัวมัดนะครับ สภาพของตู้นะครับตู้ช่องเก็บฟางไอช่องเก็บเชือกนะครับ ช่องเก็บเชือกนะครับ คันต่อไปนะครับก็จะเป็นแมสซี่เหมือนกันครับแมสซี่หนึ่งสองสี่ป้ายเหลืองฝรั่งเศสนะครับคันนี้ อ่าดูที่แผ่นเพจนะครับ Made in France นะครับก็คือฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ สังเกตกาดนะครับกาดจะเป็นร่องนะครับเนี่ย สังเกตนะครับสังเกตง่ายๆเลย ฝากนะครับ ท่านที่รับชมวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด ถูกใจให้คลิปเรานะครับแล้วที่สำคัญคืออย่าลืมกด ติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ กลางเดือนนะครับกลางเดือนกรกฎานะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าเกี่ยวกับการขนส่งนะครับจะมีเครื่องอัดฟางเข้ามาอีกเจ็ดคันนะครับก็จะมีแมสซี่ อินเตอร์แล้วก็นิวฮอลแลนด์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ